สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะมาคำนวณสูตรนี้ให้ครับ สูตรนี้ก็ทิ้งไม่ได้ สูตรถุงเงินถุงทอง ที่เราได้ตั้งชื่อไว้ เสียดายครับ เลขออก972เสียดายครับมาแค่เลข9ตรงนี้แล้วก็เลข7ไอ้2น่ะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ แล้วก็02ไอ้สูตรถุงเท้า รองเท้าที่ท่านพูดถึงแต่เราเรียกสูตรถุงทอง ถุงเงินถุงทองก็คือ ถ้าเราจับข้างล่างขึ้นไปข้างบนมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง แต่ถ้าจับข้างบนลงมาข้างล่างก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง นี่ครับ เนี่ยถ้าเราจับสูตรนี้ขึ้นไป นี่ครับข้างๆขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็เป็นตัวแบบนี้ ก็จะได้1606เหมือนกัน ถ้าจับแบบนี้เขาจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้ครับ งวดวันที่2ก็คือเริ่มต้นปีใหม่ เดี๋ยวผมบอกให้ท่าน ได้เข้าใจอย่างนี้ก่อน ถ้าสูตรเขาเริ่มเข้าตั้งแต่แบบนี้ขึ้นมา เริ่มปีใหม่นะครับอันนี้วันที่2วันที่2ก็คือปีใหม่ของเราเนี่ยปี69ถ้าเราจับแบบนี้เขาจะมาแนวนี้เลยครับ789016ก็มาทั้ง706แล้วก็16เข้ามาตรงนี้ครับ ข้างล่างเข้ามาเริ่มปีใหม่นะครับอันนี้เราเอาปีนี้เลยปี69ให้ทำความเข้าใจกันก่อน เราจะไม่จับลงมาแบบนี้แล้วเพราะว่าสูตรเดิมก็คือปี68ลงมาอย่างนี้เข้าแต่ถ้าเป็นปี69ลงมาอย่างนี้แล้วไม่เข้าครับ เราจะต้องจับขึ้นไปแบบนี้ แต่งวดนี้เขาก็ยังมา016แล้วก็554ก็มาทั้ง0616แต่ว่าถ้าเราจับแบบนี้ นี่ครับ จับแบบนี้ ก็คือ012 349ก็จะได้2ตัวล่างก็คือ02เดี๋ยวสูตรนี้จะจับแบบนี้ครับแต่ถ้าท่านใดจะจับเป็นตัวนี้ลงมาก็ได้ ก็อาจจะเอาไปสลับกันแต่งวดนี้เข้ามาแค่7กับ9ก็คือมาข้างบน เขาเลขออก972ตรงนี้ มาได้97แต่ว่า0กับ2มาอยู่ข้างล่าง ส่วนสูตรถุงเงินถุงทองมีอีก ถุงเงินถุงทอง2อีกสูตรหนึ่งนี่ครับ สูตรนี้นี่ ได้เลขวิ่ง ก็คือได้เลขวิ่งเลยนะ นี่ครับ สูตรนี้ได้เลขวิ่งถือว่าเข้ามาตลอดครับ ก็เลขวิ่งตัวนี้ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่าง ก็มาจากสูตรนี้แหละครับนี่ครับ เราใช้เลข8เนี่ยครับตัวสุดท้ายแล้วก็มาตั้งแบบนี้ แล้วเราก็จะได้เลขวิ่ง นี่ครับ สูตรถุงเงินถุงทอง2ครับ ถึงเราจะจับไม่ถูกแต่ว่า เราได้เลขวิ่งครับถือว่าเป็นเลขวิ่งที่แม่นอีกสูตรหนึ่ง เดี๋ยววันนี้มาคำนวณสูตรนี้ให้ก่อน นี่ครับ หลายสูตรครับเสียดายสำหรับสูตรเลขท้าย3ตัว2ครั้งก็เหมือนกันนี่ครับ ให้975ครับเลขออก972เนี่ยเสียดายนะ ตรงนี้ไม่มีเลข2เนี่ย ถ้ามีเลข2นี่ ได้3ตัวบนไปแล้วครับแต่อย่างน้อยๆเรามาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบอย่างงวดก่อนนะครับ เข้าไปที่670แต่ว่าเลขออก706งวดนี้ก็เกือบไปแล้วครับ สำหรับสูตรเลขท้าย แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้ สูตรนี้ครับ เสียดายครับ เลขท้าย3ตัว2ข้างครับออก662ผมให้226แล้วก็363เนี่ยครับ เลขออก662 363ของเรามี226เสียดายครับจับให้ท่านไม่เข้าเป้าอีกแต่ว่า สูตรนี้มา02ครับ กับว่ามา02มาข้างล่างอีก สูตรไหนถ้าตัวเลขมันยังเดินดีเราก็จะคำนวณให้ครับ แต่วันนี้จะมาคำนวณในสูตรถุงเท้ารองเท้านี่ให้ก่อน ถือว่าตัวเลขยังใช้ได้อยู่ แต่เราอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง สำหรับสูตรนี้สูตรถุงเท้ารองเท้า ใช้เลขตรงนี้ครับ ของงวดที่ผ่านมาครับ เอา3ตัวกันบวกกันให้ได้2ตัวที่นี่ครับก็จะได้55ตรงนี้ก็จะได้69 0 1 5 1 6แล้วก็7ได้เลข7ครับเราจะเดินด้วยเลข7 นี่ครับ แต่ผมก็ จะสูตรนี้เราโยงของเราแบบนี้มาตลอด นี่ครับ สูตรถุงเงินถุงทองแต่ว่าถ้าใครจะจับตรงนี้ไปด้วยก็ได้คือ901ตรงเนี้ย เลขตรงเนี้ยครับ อาจจะเป็นตัว L อีกทีนึงตัวนี้จะเป็นตัวแบบนี้ลงมา เพราะว่างวดที่ผ่านมานั้น เลขเข้ามาข้างล่างครับ02ถ้าจับขึ้นไปแบบนี้แต่จับลงมาแบบนี้ ถ้าจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัว บางท่านก็บอกว่า เลขมันมาครบทุกหลักแล้วแล้วเลขมันจะไม่เข้าได้ยังไง ผมก็ไม่รู้จะ พูดยังไงครับพูดก็ไม่ออก ถ้าเขาตั้งคำถามมาแบบนี้ ไอ้ที่จับไว้ให้เป็นแบบนี้ครับบางทีไม่มาเราก็จะอาจจะสลับมาแบบนี้แล้วขึ้นข้างบนแบบนี้ นี่ครับก็จะมี901 238ถ้าท่านจะเรียงแบบนี้นะแต่ถ้าผมก็จะเรียงแบบนี้ก็คือ7 6 7 8 3 2งวดวันที่ 2วันที่1เนาะไม่ใช่วันที่2 1/2/69นี่ครับสูตรถุงเงินถุงทอง ผมจะเอาสูตรนี้แหละครับมาจับเลขวิ่งให้ท่านอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้เลขวิ่งอะไร เพราะว่าต้องคำนวณสูตรนี้ก่อน แล้วเราจะได้เลขวิ่ง เอาไปไว้ไหนแล้วเมื่อกี้เลขวิ่ง นี่ครับ ใช้สูตรนี้ครับเพื่อมาหาเลขวิ่ง มาดูครับว่างวดนี้เลขวิ่งจะได้เลขอะไร เดี๋ยวขอ อันนี้ พอได้ไหมครับเนี่ย พอได้ครับได้อีก ได้อีก ได้อีก เพราะว่า ต่อลงมาได้อีกครับ เนื้อที่ยังพออยู่ ก็ได้เลข7ครับ ได้เลข7ผมจะเดินด้วยเลข7 7 8 9แล้วก็0 1 2 3 4 5 6 7 8นี่ครับ อันนี้คือสูตรถุงเงินถุงทองอีกสูตรหนึ่งครับแต่เป็นสูตร2ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะจับแบบนี้ให้ครับเพื่อหาเลขวิ่งครับ งวดที่ผ่านมานั้นได้เลขวิ่ง7ออก72ครับ ก็จะเป็น737แล้วก็828ฉะนั้นงวดนี้ครับ จะได้เลขวิ่งก็คือ เลข5ครับ เพราะว่าเราจะใช้เลข2ตัวนี่ครับบวกกันเป็นคู่ๆตรงนี้ก็8 9ได้7 4 3ได้7 8 9ก็ได้7ก็จะได้7 7 7ได้เลขวิ่งก็คือเลข7สูตรนี้ งวดนี้ก็5 6ก็ได้1เห็นไหมครับ ก็บวกกันเป็นคู่ๆก็จะได้เลข1งวดนี้ได้เลข5ครับ ฉะนั้นงวดนี้ผมให้วิ่ง5ครับ แต่ไม่รู้ว่ามาบนมาล่างนะ แต่ว่าผมยังไม่จับชุด2ตัวเพราะว่างวดที่ผ่านมาแล้วจับแล้วไม่เข้า ฉะนั้นผมให้วิ่ง5ก่อน วิ่ง5ครับตัวเดียว งวดวันที่ 1/2/69 ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ สำหรับสูตรนี้ครับ ถือว่าเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่เลขวิ่งเดินดีครับงวดนี้เลข5ครับ ส่วนถุงเงินถุงทองได้แบบนี้ครับ 7 6 7 8 3 2แต่ถ้าท่านจะเรียงอีกอย่างหนึ่งก็คือ901 238เพราะว่างวดที่ผ่านมาเขาออกแบบนี้ครับ2งวดติดเลยนี่7 8 9 0 1 6ถ้าเราเรียงขึ้นไปแบบนี้ แต่ถ้า งวดนี้เรียงขึ้นไปแบบนี้ ก็จะได้02แต่ว่าไม่ได้72เพราะว่า2มาอยู่ข้างล่าง ส่วนงวดนี้ถ้าท่านเรียงขึ้นไปแบบนี้901 238ก็จะได้อย่างนี้ครับแต่ถ้าเรียงลงมาอย่างนี้ ก็จะได้76 78แล้วก็32ส่วนเลขวิ่งสูตรนี้ เลข5ครับ วิ่ง5ก็เอาไปเป็นแนวทางครับ ดูไปเรื่อยๆครับหลายๆสูตรครับ ดูไปหลายๆสูตร หาเอาเลขวิ่งครับแล้วก็มาจับเลขวิ่งใส่กันเอาไปเป็นแนวทางครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ